มันไม่มีอะไรทำนอนบ้านยาย
ตอนนี้อยู่บ้านยายเหรอ
ใช่ใช่
สบายใจอะไรเงี้ยได้เล่นคอมด้วยอันนี้คอมหรือโน้ตบุ๊กอะ
คอมคอมวัดไงขโมยลูกวัดมา
อ๋อ ขโมยคอมวัดมามันตึงเกินว่ะพี่ก็พูดเล่นๆนะไม่คิดว่าเองจะทำจริงนะเองมันลูกผู้ชายว่ะ
พี่เชื่อได้ไง พี่แม็กโอ้เชื่อว่ะ
สุดสุดว่ะ
อย่าไปเชื่อแกจะเชื่อนะเออ
สิ่งดีๆอะไรที่จริงจังไม่เชื่อนะไปเชื่ออะไรที่แบบพูดเล่นๆนะเองก็ไปขโมยคอมวัดดิวันพรุ่งนี้มายกยกมาเลย
เออมันโหดจังวะ พี่โหดเกิน เออเชื่อเชื่อเด็ก เออ
โอ้แอดตกรถแอดตกรถ
ผมไปขโมยคอมวัดมานะคนอื่นเป็นคนอื่นไม่เชื่อแล้ว
เองเองไปคุยเองไปคุยยังไงไปขอดีๆแล้วว่าไปไปยกมาเลย
ผมอ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือพระลูกวัดอ่ะ
เออ
<clears throat> เอ้ยลูกวัดอ่ะลูกวัดใช่ไหมเขามาถวายคอมคอมพิวเตอร์ให้ให้กับเจ้าอาวาสใช่ไหมล่ะ
เออ เออ
เอาไว้แบบถ่ายทอดสดอ่าบอก
อ๋อ
ศีลต่างๆอะไรเงี้ยนะตอนตอนตอนนั้นผมผมบวชอยู่ไงผมก็เป็นเณรเณรตัวกระจิ้วใช่ไหมล่ะแล้วแบบมันอยากเล่น จี ที เอ Halo ไงผมก็เลยแอบขโมยมาแล้วก็แบบสึกสึกนะแอบเลยอ่ะแบบแอบไว้ใต้ผ้าเหลืองอ่ะ
ใส่ในย่ามมาเลยฮะ
แอบคอมไว้ใต้ผ้าเหลืองแล้วก็สึกอ่ะ
อ่ะก็อ้วนพุงป่องเลยดิ
เอาโอ้ <laughs> ผ้าเหลืองใหญ่มากนะถึงกับแอบคอมได้นะ
ใช่ผมก็อ้วนห่วงเลย
<laughs> แล้วสึกไหมตอนประมาณนี้สึกหรือยัง
ตอนนี้สึกแล้วแบบมันมันนานแล้วไง
พูดแค่นี้ก็บาปแล้ว
โอ้ย
มันไม่ได้อะผมก็เอาไปตัดต่อให้กับเจ้าอาวาสไง
ก็ทำประโยชน์ให้เขาเยอะอยู่ฮะ
เจ้าอาวาสถามว่าคอมคอมมันคุ้นๆนะผมก็บอกโอ้ยแม่ผมซื้อให้ครับผมก็พูดอย่างนี้
โอ
โอ้
เออ
โกหกแล้วโกหก
โอเค
ต่อหน้าต่อตานะ
แล้วอย่างนี้ตกนรกตกนรกตกนรก
เจ้าเจ้าอาวาส เจ้าเจ้าอาวาสก็บอกว่าโอ้ยดีมากเลยว่ะโอ้ขอให้เจริญเจริญนะโอ้ไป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 ้ไป
ตกนรกแล้ว โอ
โอ้
ให้พรผมอ่ะผมก็เออเราไม่บาปแล้วว่ะเรา
โอ้
คนดีโอเคโอเคใช้คอมเครื่องนี้แล้ว
ไม่อยากไม่อยากอยู่ที่นี้แล้วอ่ะ AssMax ผมว่ามันมีคนบาปว่ะ
เอ้โอ้
เฮ้ย
จะเป็นอะไรไปทุกคนคือคนบาปกันทั้งนั้นแหละ
คอมวัด
เราทุกคนต่างมีเรื่องที่ทำเรื่องเรื่องไม่ดีนะ มันจะเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกคนจะมีแต่เรื่องดี
ไปร้องไห้
ทุกคนคือคนบาปใช่ไหมครับแม่มอสถูกต้อง
ๆใช่ใช่ครับทุกคนล้วนแต่มีความบาปที่เก็บไว้ในจิตใจ
ทุกคนล้วนมีความสะทุนในตัวเองเฮ้ย
ใช่ครับอาทิเช่น AssMax
อาทิเช่นแมมมอสก่อนเลยเนี่ยสดร้อนร้อน
โอ้ไม่ได้
จากเรื่องที่เล่ามาสะทุนจัด ลักคอมวัดมาเล่น จี ที เอ ทาโร่
เอาผมใต้ผ้าเหลืองนะ
ซ่อนคอมใต้เพื่อนเหลือง
เอาเอาไปไป
มันต้องเป็นตำนานแล้วเรื่องเนี้ย